สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรถ พ่วงข้างคันนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่ามันไม่เด้งเลยนะครับ ก็คือว่ามันแข็งมากเลยนะครับ ผมก็เลยได้มาดูตรงสวิงอาร์มตัวนี้นะครับ สวิงอาร์มอันนี้มันไม่ได้เป็นอของติดรถมานะครับ อันนี้คือเขาทำมาเองนะครับทำขึ้นมาเอง แล้วทีเนี้ยน็อตตัวเนี้ยมัน น็อตด้านด้านนอกกับด้านในตัวเนี้ย เขาขันไว้แน่นมากเลยนะครับ ก็คือว่าขันล็อกตายเลยนะครับ ขันล็อกตายเลยกะจะไม่ให้มันขยับเลยนะครับ มันไม่สามารถที่จะขยับได้เลยนะครับ ดูสิครับไม่มีรอย ไม่มีรอยในการขยับเลยนะครับ ก็คือว่าแน่นมากนะครับ ลูกค้าบอกว่ามันขี่ไม่ดีเลยนะครับ มันเด้งนะครับ เราก็เลยได้ทำการตรวจสอบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการคลายน็อตตัวนี้นะ นะครับ เดี๋ยวเราจะคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ ให้มันหลวมๆนะครับ แล้วเราก็จะเอาน็อตตัวเมียอีกตัวหนึ่งมาล็อกไว้ไม่ให้มันหลุดนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่เลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือแน่นมากเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าใช้มาเป็นปีแล้วนะครับ ก็คือว่า ระบบ ระบบโช้คตัวเนี้ยมันไม่มีปัญหาหรอกครับ โช้คไม่มีปัญหา แต่ว่ามันจะเป็นที่ตัวนี้เขาขันแน่นเกินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคลายตัวนี้ออก นิดนึงนะครับ คลายให้มันหลวมๆนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาน็อตตัวเมียอีกตัวนึงมาล็อกไว้ไม่ให้มันหลุดนะครับ ด้านในก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะคลายเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาโยกให้เพื่อนๆดูกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปโยกนะครับ นี่เลยนะครับ ขนาดผมนั่งแล้วมันยังไม่ขยับเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแก้ไขกันนะครับ ขันแน่นเกินนะครับ พอแน่นแล้วมันก็จะล็อกเลย อันนี้น่าจะแน่นมาจากร้านแล้วนะครับ ร้านประกอบขันแน่นไปหน่อย เอาละเดี๋ยวเรามาขยับดู โอเคครับ มันก็ขยับได้แล้วนะครับ แต่ว่าโช้คแข็งมากนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะหาตัวเมียมาล็อกไว้นะครับ ไม่ให้มันหลุด มันล็อกไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ล็อกฝั่งนี้แล้วก็ล็อกด้านในนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จนะครับเรียบร้อยครับสำหรับคันนี้นะครับ